ความงามอาจมีความหมายที่แตกต่างกันไปในแต่ละคน แต่คงไม่มีใครปฏิเสธว่าความงามยังเป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนาเสมอ และไม่ว่าความงามในแบบที่คุณปรารถนาจะเป็นอย่างไร ILC ก็พร้อมที่จะช่วยรังสรรค์ความงามให้กับคุณและทุกคนทั่วโลก เพื่อทำให้ทุกความปรารถนาเป็นจริง จากจุดเริ่มต้นที่ ดร.เทียมโชควัฒนาได้เริ่มธุรกิจเล็กๆจากการเปิดร้านขายของชำจนขยายได้ใหญ่โต โดยต่อมาคุณบุญยสิทธิ์โชควัฒนาได้สานต่อเป้าหมายโดยการไปศึกษาต่อที่ประเทศญี่ปุ่น และได้นำแนวคิดใหม่จากต่างประเทศเพื่อนำเข้าเครื่องสำอางและทำการผลิตในประเทศไทย โดยเริ่มทำการตลาดโดยการเน้นให้คนไทยได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเสริมสวยด้วยการแต่งหน้ามากขึ้น ภายใต้สโลแกน เสริมสาว เสริมสวย เสริมด้วยเครื่องสำอาง เพียส ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ได้เกิดโรงงานผลิตเครื่องสำอางขึ้น ณ ซอยสิริวัฒนา ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นของธุรกิจการผลิตเครื่องสำอาง และจากการประสบความสำเร็จของ เพียส ทำให้ต่อมาบริษัทได้ย้ายมาอยู่ยังอาคารหลังใหม่ ณ ซอยวัดดอกไม้ โดยใช้ชื่อว่าบริษัทไทเคนเคมีคอลคอมพานีลิมิเต็ด ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ถือได้ว่าบริษัทของเราต้องประสบกับปัญหาความยากลำบากนับประการ สินค้าไม่สามารถขายได้ ทำให้ผู้บริหารต้องตัดสินใจลดกำลังคน แต่ยังคงให้พนักงานนั้นได้มีงานทำ ด้วยการโอนย้ายให้พนักงานไปทำงานที่บริษัทไทยวาโก้ จนทำให้สามารถผ่านพ้นวิกฤตไปได้ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ในปีนี้ความต้องการของลูกค้ามีเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้เราต้องขยายกำลังการผลิต จึงได้ย้ายมาอยู่ในบ้านหลังใหม่ ในซอยแสงสุข ถนนสาธุประดิษฐ์ เขตยานาวา ทำให้เรามีพนักงานมากขึ้น และสามารถยกระดับการผลิตเครื่องสำอางให้มีคุณภาพ ยังมีการนำเข้าเครื่องจักรเพื่อนำมาช่วยในกระบวนการผลิต ทำให้บริษัทได้เติบโตและขยายไปอย่างรวดเร็ว ต่อมาได้มีการลงนามผลิตภัณฑ์ในแบรนด์ของ โคตี้ เอวอน และผลิตภัณฑ์ของ โอเลียลี่ และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ได้มีการเปลี่ยนชื่อของบริษัทมาเป็น บริษัท International Laboratory จำกัด ในรอบ สิบ ปี บริษัทได้มีการขยายตัวอย่างรวดเร็ว มีการปรับปรุงโดยการใช้เทคโนโลยีที่นำสมัย เข้ามาช่วยในการผลิตและการพัฒนาสินค้า ตลอดจนการควบคุมคุณภาพ เพื่อรองรับการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เพื่อให้ทันกับสภาวะการแข่งขันที่มีอย่างรุนแรง บริษัทของเราจึงจำเป็นต้องขยายกำลังการผลิต โดยการก่อสร้างโรงงานแห่งใหม่ ณ ซอยวัดศรีวารีน้อย ถนนบางนาตราด จังหวัดสมุทรปราการ จนแล้วเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นี้ นับว่าเป็นปีทองแห่งความสำเร็จ เพราะทางบริษัทมียอดขายถึง หนึ่งพัน ล้านบาท และได้เริ่มขยายงานออกสู่ประเทศในแถบอินโดจีน โดยมีลูกค้าในนามของ เพียส และ บี เอส ซี เป็นหลัก และยังผลิตเครื่องสำอางให้กับยี่ห้ออื่นอีกหลากหลายยี่ห้อ และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ได้ผลิตเครื่องสำอางให้กับ ชิเซโด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ทางบริษัทได้รับรางวัล ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง มาตรฐานปี สองพัน และยังได้ลูกค้าจากต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็น ที พี เอ็ม และ Miller Home และในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด บริษัทได้จดสิทธิบัตรการพัฒนาสารสกัดจากเกสรดอกบัวหลวง เป็นรายแรกของโลก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้ผลิตเครื่องสำอางยี่ห้อ บูธ และในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้ผลิตผลิตภัณฑ์ที่ดีต่อสุขภาพให้แก่ The Body Shop และวันนี้บริษัท ILC ได้ก้าวเข้ามาสู่วิสัยทัศน์ของความงามอย่างเต็มตัว ด้วยกระบวนการผลิตที่สะอาดและเชี่ยวชาญ การใช้เทคโนโลยีที่มีคุณภาพจากต่างประเทศ เข้ามาช่วยในกระบวนการผลิต ทำให้ในปัจจุบัน บริษัท ILC ได้ผลิตผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางจำนวนมาก และได้แพร่กระจายขยายไปทั่วโลก นอกจากนี้บริษัทยังต้องการที่จะเป็นที่ทำงานแห่งความสุขและรอยยิ้มของพนักงานทุกคน และยังมุ่งมั่นที่จะพัฒนาความสามารถของพนักงาน ผลักดันการเรียนรู้ และการร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตขององค์กร นอกจากความสำเร็จและอัตราการเจริญเติบโตที่งดงามนี้ ILC ยังให้ความงดงามในการพัฒนาสังคมกับโครงการต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อทั้งส่วนรวมและต่อประเทศชาติ และความต้องการที่จะเป็นองค์กรที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนั่นเอง มาร่วมทำให้โลกใบนี้สวยงามขึ้นไปพร้อมกับพวกเรากันเถอะค่ะ ตลอดเวลา สี่สิบ ปี บริษัท ILC ขยายตลาดในกลุ่มต่างประเทศไปมากกว่า สิบ ประเทศ ครอบคลุมทั้งสองภูมิภาค และได้นำพาสินค้าคุณภาพของไทยให้เป็นที่รู้จักกว้างไกล ซึ่งนับจากก้าวย่างแรกจนถึงวันนี้ ILC ไม่ได้เป็นเพียงแค่ความหวังแห่งสุขภาพแห่งความงามของคนทั้งประเทศเท่านั้น แต่ที่นี่ยังเป็นเสมือนบ้านหลังใหม่ของทีมงานที่เปี่ยมด้วยแรงบันดาลใจ และความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ความงาม คุณภาพที่สูงสุดให้กับคนไทยทุกคน ก้าวสู่ สี่สิบ ปีอย่างมั่นใจ ก้าวไกลไปกับ ILC